สวัสดีครับชาว biker ทุกคนนะสวัสดีไปยัง Fc.โมโตจีพี ด้วยเช่นกันครับกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยฮะวันนี้เราทักทายกันในค่ำคืนของวันเสาร์ที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาดึกนิดนึงนะครับวันหยุดพรุ่งนี้หลายๆคนถ้าไม่ได้ไปไหนอย่างไรก็แล้วแต่แล้วดูคลิปผมไม่ทันในค่ำคืนนี้ที่อาจจะดึกพอสมควรนี่ก็รบกวนนะไปติดตามไปให้กำลังใจกันนะครับไปคอมเมนต์พูดคุยกันได้ในพรุ่งนี้หรือว่าโอกาสต่อๆไปกันด้วยเนาะ อาจจะยังไม่ได้มีโอกาสมีเวลาตอบคอมเมนต์นะครับทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยให้การสนับสนุน support ผมมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ส่วนตัวนะครับ Facebook อ่าแฟนเพจสิ Facebook Fanpage Biker Man คนรัก MotoGP นะฮะซึ่งเป็นเพจที่เพิ่งสร้างมายังไม่นานเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในงานเขียนเว็บบล็อกที่ส่วนมากก็จะไปแชร์ในหน้าชุมชนนั่นแหละแต่ในคลิปเนี่ยเราอาจจะเจอกันผมจะพยายามพูดคุยเนี่ยแค่คลิปหนึ่งนะเอาเป็นวันละทีมนะฮะหรือว่าวันละคนจะไม่ค่อยเอามาปนอะไรกันมากมายนอกจากว่าจะอยู่ในทีมเดียวกันแต่เกี่ยวข้องกันโดยตรงใช่ไหมส่วนมากจะเป็นแบบนั้น ดังนั้นอาจจะจัดให้ได้ไม่ครบนะครับยังไม่ว่าคนนั้นคนนี้ทำไมคุณปุ้ยทำไมพี่ปุ้ยไม่พูดถึงทีมนั้นทีมนี้คนนั้นคนนี้บ้างเอ๊ะทำไมพูดถึงแต่ทีมนี้บ่อยกันจังเนี่ย บางทีเนี่ยเราเสพข่าวมาจากสื่อต่างประเทศเป็นหลักนะครับดังนั้นเขานำเสนอตรงไหนมาเราก็คงจะต้องเกาะกระแสเข้าไปตามนั้นนะอาจจะแบบว่าไม่ได้จัดให้ตามคำเรียกร้องขออภัยนะครับแต่ถ้าเป็นไลฟ์สดเนี่ยอันนั้นผมพูดให้ฟังจนน้ำไหลไฟดับแน่ๆนะครับและพรุ่งนี้นะครับวันอาทิตย์แน่นอนนะเราอาจจะมาเจอกันในไลฟ์สดก็ได้เดี๋ยวผมจะแจ้งไว้ล่วงหน้ากันอีกทีนึงแล้วกันเนาะแต่วันนี้สิ่งที่นำมาเล่านำมาคุยให้เพื่อนได้ฟังก็คือ ทุกคนได้เห็นการเปิดตัวของทีมแรกใน MotoGP ปีนี้ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง แล้วนะฮะนั่นก็คือทีม Gresini Racing Team นะครับซึ่งก็ใช้เครื่องยนต์ของ Ducati นะครับในการลงแข่งขันในปีนี้แล้วก็ใช้เครื่องยนต์สเปคเดียวกันทั้งสองคนนะครับก็คือ ใช้ จี พี ยี่สิบเอ็ด ก็คือ รหัสนี้เป็นเครื่องยนต์ของปีที่แล้วนะครับปีที่แบบว่าสร้างชื่อเสียงให้กับดูคาติแม้จะไม่ได้แชมป์โลกประเภทนักแข่งแต่พวกเขาก็สามารถที่จะได้แชมป์โลกประเภททีมประเภทค่ายผู้ผลิตไปเพราะว่าชัยชนะถึงเจ็ดครั้งนะฮะก็เปโก้เนี่ยสี่ครั้งแจ็คมิลเลอร์สองครั้งแล้วก็ฮอยเฮมาตินเนี่ยหนึ่งครั้งนะฮะ ดังนั้นถือว่านักแข่งทั้งสองคนนะครับก็คือหน้าใหม่คนนึงแล้วก็หน้าเก่าแต่ยังไม่เก่าอีกคนนึง คนที่มาก่อนนะครับก็คืออิเนีย บาสเตียนินี่นะครับหมายเลขยี่สิบสาม แล้วก็อีกคนหนึ่งน้องใหม่นะครับก็เป็นนักแข่งสายเลือดอิตาลีทั้งสองคนนั่นก็คือฟาบิโอ ดิจิอันนันโตนิโอนะฮะชื่ออาจจะอ่านยากอ่าน ยาวไปนิดนึงนะครับพวกเขาก็จะใช้สเปคยี่สิบเอ็ดนะครับ จี พี ยี่สิบเอ็ด ไหมก็ สมบูรณ์ perfect แรงแล้วล่ะนะแต่ส่วนของ จี พี ยี่สิบสอง เนี่ยเรายังอาจจะยังไม่ได้ทราบรายละเอียดชัดเจนนักนะครับว่ามันเป็นอย่างไรเมื่อตอนแข่งขันจริงคือ จี พี ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเราได้เห็นชัดเจนแล้วนะว่ามัน ส่งอานุภาพขนาดไหนก็ตามทีนี้ก็เหลือแต่นักแข่งแล้วล่ะว่าจะนิ่งว่าจะสม่ำเสมอได้แค่ไหนว่ากันประมาณนั้นใช่ไหม แต่สิ่งที่สะดุดตาเหลือเกินเนี่ยนะฮะเรียกว่าลวดลายสีสันของรถเป็นทีมแรกนะครับที่เปิดตัวแล้วก็ เป็นทีมที่เรียกว่าตั้งแต่ที่ดู MotoGP มาผมว่าสีนี้จี๊ดมากฮะ ปีที่เราอาจจะเห็น เค ที เอ็ม ใช่ไหมสีส้มแบบปี๊ดมาเลยเนี่ย อันนั้นเราอาจจะมองว่าเฮ้ยนี่มันก็สะดุดตานะแต่พอมาเห็นลวดลายสีสันของทาง Gresini ของเขาเนี่ยมันจะจะเป็นสีพื้นก็คือสีขาวครับหลักๆจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสีขาวแล้วก็จะคาดด้วยดำแล้วก็แดงโดยเฉพาะในสีแดงเนี่ยเรียกว่าเอามาคาดได้อย่างได้อย่างมีเอกลักษณ์ได้อย่างเก๋ไก๋มากนะฮะอาจจะมองย้อนดูไปเหมือนว่ามันเป็น character ของ รถแข่งเมื่อประมาณสักยุค หกสิบ เจ็ดสิบ ไปนู่นเลยทีเดียวนะฮะเราได้เห็นสีสัน คือขาวแบบมีออร่ามากแล้วก็สีแดงสดทะคาดมาแล้วก็เพิ่มแต่งแต้มด้วยสีดำในช่วงท้ายๆนะครับก็พอให้ ตัดความหวานความเรียกว่ากุ้งกิ้งไปหน่อยนึงอยู่นะฮะแต่สิ่งที่ผมชอบก็คือปีกแค่ทุกคนทุกคนได้เห็นสีสันของปีกใช่ไหม ปกติของปีกเนี่ยเราจะได้เห็นว่าส่วนมากเขาจะใช้สีดำกันไม่ว่ารถแข่งจะเป็นสีไหนก็แล้วแต่ปีกจะเป็นส่วนมากจะเป็นสีดำหรือไม่ก็อาจจะเป็นสีที่มัน เป็นสีเดียวกันกับสีพื้นรถอะในชุด fairing ด้านหน้า แต่ปีกของทาง Gresini เขาเนี่ย คือสีพื้นเป็นสีขาวโดยรวมทั้งหมดนะฮะ fairing โดยรวมเป็นสีขาว ปีกเป็นสีแดงฮะปีกไม่ว่าจะเป็นช่วงปีกบนปีกอ่าด้านด้านล่างเนี่ยเป็นสีขาว แต่ปีกด้านล่างเนี่ยเขาจะเป็นสีแดง แต่เขาจะเป็นแดงแบบว่าทั้งนอกทั้งในนะฮะทั้งขอบนอกขอบในเนี่ยเป็นแดง แต่ปีกด้านบนเนี่ย ด้านนอกเนี่ยจะเป็นสีแดงแต่ด้านในดันเป็นสีขาวซะงั้นนะครับโอ้โหตัดกันได้ ได้อลังการมากนี่แหละฮะถึงได้บอกว่ามันเป็นสีสันที่แบบว่า จี๊ดจ๊าดดีกันเหลือเกินนะครับนักแข่งก็เรียกว่าพลอยที่จะแบบว่าปลาใจแล้วก็ทั้งปลาปลื้มนะครับทั้ง Amazing กับสีด้วยนะฮะอย่างแบสเทนี่ก็บอกว่า ตอนแรกก็รู้สึกประหลาดใจนิดนึงเอ๊ะลวดลายรู้สึกว่าแปลกๆนะครับแต่พอได้เข้าใกล้นะฮะได้สัมผัสมันจริงๆได้ขึ้นไป ควบไปนั่งจริงๆเนี่ยกลับกลายเป็นว่าโอ้โหมัน Amazing มากนะครับมันน่าทึ่งมาก แล้วก็มันไม่ได้ว่าสีสันสวยงามอย่างเดียวนะครับแบสเทนี่บอกว่าจริงๆแล้วมันมีความเร็วสูงมากเพราะว่าเขาเนี่ยได้ทดสอบทดลองแล้วตั้งแต่ ในเฮเลสในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนในการทดสอบการ test รอบแรกนะครับดังนั้นเจ้าตัวก็อดใจรอที่จะไม่ไหวเหมือนกันนะครับที่แบบว่าจะได้ขึ้นลงควบมันอีกครั้งหนึ่งว่าอย่างนั้นนะฮะ แล้วก็ในส่วนของฟาบิโอ ดิจานันโตนิโอเนี่ยก็บอกว่าแหมทำไมมันลวดลายสีสันเนี่ยมันเหมือนกับ มันเหมือนกับว่ามันเป็นลายเลโทรยุค เจ็ดสิบ ว่าอย่างนั้นนะฮะแล้วเจ้าตัวก็พูดถึงเรื่องของเบอร์ สี่สิบเก้า ว่าทำไมใช้อันนี้ เขาก็ปกติเขาจะใช้เบอร์ ยี่สิบเอ็ด มาตลอดนะครับอันนี้ก็ต้องทำใจหน่อยเพราะเบอร์ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นของฟังโก้มอร์บิเดลี่นะครับนักแข่งหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ซึ่งก็ใช้มาก่อนเนี่ยของยามาฮ่า ดังนั้นกฎกติกาของ MotoGP เนี่ยถ้าเกิดว่าน้องใหม่ขึ้นมาแล้วดันนะฮะเบอร์ที่ตัวเองใช้เนี่ย จะรุ่นไหนก็ตามนะครับจะขึ้นมาจากรุ่นเล็กขึ้นมารุ่นกลางรุ่นกลางขึ้นมารุ่นใหญ่เนี่ย ถ้าเกิดว่ารุ่นใหญ่ที่ใหญ่กว่าที่ตัวเองเคยขับอยู่เนี่ยมีนักขับรุ่นพี่อยู่แล้วเนี่ยอันนี้ก็จะต้องไปหาเบอร์ใหม่นะครับจะต้องให้เกียรติคนที่มาก่อน แต่นั้นสี่สิบเก้าเนี่ยเขามองเขาก็พิจารณามองว่ามันมีเบอร์ของใครในอดีตหรือเปล่ามันไม่มีนะฮะเท่าที่เขาจะนึกได้นะเขาก็เลยใช้เบอร์นี้ประมาณนั้นนะครับก็เลยออกมา แล้วก็เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้มันเป็นลวดลายสีสันที่เรียกว่าเป็นรถแข่งที่น่าจะเป็นรถแข่งที่สวยที่สุดลวดลายสีสันที่สวยที่สุดเท่าที่เขาเคยขับมาเลยแหมปากหวานนะ <laughs> ดิจิ แล้วก็บอกว่าตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นเจ้าสัตว์ร้ายอ่านะฮะเจ้าสัตว์ร้ายที่มีสีสันที่สวยงามว่าอย่างนั้นนะฮะเขาเนี่ยรอไม่ไหวแล้วนะครับที่จะแบบว่าได้ลงไปควบมันจริงๆเพราะว่าดิจิอันโตนิโอเนี่ย จะได้ลง ลงทดสอบรถเนี่ยเร็วกว่าแบสเตียนินี่เพื่อนร่วมทีมนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเจ้าตัวเป็นน้องใหม่ไง rookie หน้าใหม่ถึงห้าคนเนี่ย เขาก็จะได้ทดสอบทดลองก่อนนะครับใน ในเซปังมาเลเซียวันที่สามสิบเอ็ดนะสิ้นเดือนนี้นับวันนี้ไปวันที่สิบห้าแล้วก็เหลือเวลาแค่ สองสัปดาห์เศษๆเท่านั้นเองนะครับเราจะได้เห็นนะครับฝีมือของหนุ่มอิตาลีคนนี้นะฮะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างกับการขึ้นมาจาก โมโตทูนะฮะแล้วก็จากนั้นหนึ่งสัปดาห์ก็จะไปต่อ ก็จะไปต่อกันที่ทางเอ่อ ทางมาอินโดนีเซียใช่ไหมเออสนามอินโดนีเซียก็เป็น street race แห่งแรกที่เกาะลอมบอกนะมันนาริกาเซอร์กิตในตรงนั้นกันเนาะ ทีนี้มาดูที่หัวเรือใหญ่ของทีมนะครับหญิงเหล็กแห่งวงการ MotoGP ตัวจริงเสียงจริงนะครับนั่นก็คือนาเดีย Gresini นะฮะหรือว่า นาเดีย ปาโดวานีนะครับซึ่งก็เป็น ภรรยาของทางผู้ก่อตั้ง Gresini Racing Team เนี่ยนั่นก็คือผู้ล่วงลับไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับฟาวสโต Gresini นะฮะ แกก็ เสียชีวิต <coughs> จากภาวะโควิด สิบเก้า นั่นเองนะฮะทีนี้ ในส่วนของภรรยาก็ร่วมหัวจมท้ายกันมานานหลายปีนะครับเรียกว่า เธอคนนี้เธอก็อยู่เคียงข้างสามีนะฮะคอยช่วยงานคอย อยู่กันมาตลอดนะฮะทำทีมมาทีมก็ซึ่งอยากจะบอกว่าเป็นทีมที่เรียกว่า ประสบความสำเร็จนะครับในรุ่นเล็กรุ่นกลางในเมื่อก่อนเนี่ย หรือจะพูดถึงในเรื่องของรุ่นใหญ่เนี่ยก็ในยุค MotoGP ยุคใหม่ตั้งแต่ต้นยุค สองพัน เนี่ย อันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับในนามทีมอิสระ แต่พอพวกเขาเนี่ยก็ไปทำทีมไปทำทีมเหมือนประมาณว่าทำทีมโรงงานน่ะร่วมมือกับทางอาร์พีเลียนะครับไปใช้รถแข่งของอาร์พีเลียแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่อยู่กับ Honda เนี่ยผมประสบความสำเร็จนะครับมีนักแข่ง ที่เรียกว่าสามารถที่จะขึ้นโพเดียมได้เนี่ยสามารถที่จะมีชัยชนะได้ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นมาโคมิเรนดี้นะฮะอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในตำนานนักแข่งอิตาลีนะครับหรือแม้จะเป็นเซเต้จิเบอร์นาวนะครับอันนี้ก็ตำนานนักแข่งของสเปนอีกคนหนึ่งอดีต เรียกว่าเป็นคู่กัดนะครับ <laughs> คู่กัดคู่ต่อกรคนสำคัญนะครับของทางวาเลนติโน รอสซี่ด้วยนะครับคนนี้ แต่พอมากับอาพิเลียเนี่ยก็นั่นนะฮะมีโพเดียมเดียวนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วเห็นไหมจากอันดับที่สามที่ซิลเวอร์สโตนอังกฤษ จากนักแข่งคู่บุญของทีมในยุคนี้อย่างหมายเลข สี่สิบเอ็ด นะครับ <coughs> เอสปากาโลนะฮะอเล็กซิส เอสปากาโลทีนี้เธอก็สานต่อนั่นแหละนะครับนาเดียคนนี้เนี่ยสานต่อจากสามีเธอแม้ว่าสามีจะเสียชีวิตไปอย่างกระทันหันเนี่ยสุดท้ายก็เรียกว่าเอาก็มีการรวบรวมนะครับคนในครอบครัวก็ลูกชายนะครับหัวแก้วหัวแหวนสองคนมานะครับมาแล้วก็ได้รับการสนับสนุนด้วยดีนะครับจากหลายๆส่วนนะครับสปอนเซอร์ก็เข้ามา เรียกว่าทำให้กลายเป็นความฝันสำเร็จวันนี้เธอก็บอกว่าเธอมั่นใจนะฮะว่าสามีของเธอก็คือ ฟาวสโต Gresini เนี่ย ก็คงจะมองอยู่ด้านบนนะฮะก็คงจะมองดูจากฟากฟ้าเนี่ยมองลงมาใช่ไหมฮะว่าเห็นความสำเร็จนะครับที่ครอบครัวเนี่ยพยายามที่จะสานต่อปณิธานสานต่อความตั้งใจของตัวเขาเนี่ยเอาไว้อย่างแน่วแน่แล้วก็ทำสำเร็จด้วยนะฮะ แล้วก็ส่วนในนักแข่งทั้งสองคนนะซึ่งเป็นสายเลือดใหม่ของอิตาลีเธอก็บอกว่าก็ดูยอดเยี่ยมนะแล้วก็มีความมีความกระตือรือร้นนะครับที่จะแบบว่าลงสนามอ่าเริ่มต้นใหม่ในฤดูกาลนี้ว่าอย่างนั้นแล้วก็ ถ้าถามความคาดหวังเธอก็คาดหวังว่า นักแข่งของเธอทั้งสองคนทั้งบาสเตียนินี่แล้วก็ทั้งดิจิเนี่ย ก็น่าจะสอดแทรกเข้าไปในนักแข่งชื่อดังหลายๆคนในระดับหัวแถวในตอนนี้ได้บ้าง หรือถ้ามันจะดีไปกว่านั้นก็คือสามารถที่จะ มีรถแข่งของทีมของเธอเนี่ยจอดอยู่ใน parc fermé อ่าเดี๋ยวผมขยายความให้ฟังหมายความว่า รถที่จะไปจอดอยู่ใน parc fermé ได้เนี่ยก็คือรถที่มีความเร็วสูงสุดไม่ว่าจะเป็นทั้งในรอบของการ qualify นะฮะออกสตาร์ทนั่นแหละ หนึ่งถึงสี่ หรือแม้กระทั่งการแข่งขันจริงในวันอาทิตย์เนี่ยใช่ไหมก็ ถ้า หนึ่ง สอง สาม นี่ก็คือโพเดียมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นทีมอิสระที่ผลงานได้ดีที่สุดนะครับอันนี้ก็จะถูกจอดในที่นี่นั่นก็คือเป็น ความหวังของหญิงเหล็กแห่งวงการคนนี้นะครับหัวเรือใหญ่นายหญิงนะครับนายหญิงของ Gresini Racing Team ในตอนนี้นะครับอ้าวเราก็ได้เห็นกันแล้วนะฮะว่าลวดลายสีสันมันจะเป็นอย่างไรแล้วก็ฟอร์มการขับของอิเนีย บาสเตียนินี่หลายคนชื่นชอบนะเพราะว่า เจ้าตัวนั้นสามารถที่จะประสบความสำเร็จถึงสองโพเดียมนะครับในอิตาลีบ้านเกิดเนี่ยได้แม้ว่าจะไม่ได้ตำแหน่ง rookie หน้าใหม่นะครับเพราะว่าตำแหน่งนี้ก็ซิลไป โดยนักแข่งจากสเปนนะครับหมายเลขแปดสิบเก้านั่นก็คือฮอเฮมาตินแต่เราได้เห็นใช่ไหมครับว่าในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลมาเนี่ยบาสเตียนินี่มีพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ ดังนั้นก็น่าสนใจว่าเขาจะตามต่อความสำเร็จนั้นได้หรือเปล่า ในส่วนของจีจี้ดารินยานะครับผู้ที่เรียกว่ามีส่วนสำคัญในการในการทำรถ จี พี ในแต่ละเวอร์ชันของดูคาติเนี่ย ก็ออกมาบอกนะครับว่าเขาก็ยินดีนะครับยินดีต้อนรับสำหรับ Gresini Racing Team ที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของดูคาติในปีนี้แล้วแน่นอนนะฮะว่า เขาเองนับในนามของ Ducati Factory โรงงานเนี่ยนะฮะก็จะแบบว่าสนับสนุน support เต็มที่นะครับกับตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็กล่าวถึงนักแข่งสองคนนะครับที่เข้ามาเนี่ยฟาบิโอ ดิจิอันโตนิโอคนนี้ก็ถือว่าเป็น rookie หน้าใหม่ ดังนั้นจีจี้ก็บอกว่าเขาเองก็คงจะต้องเจริญรอยตามแบสเตียนินี่ไปก่อนเหมือนสิ่งที่แบสเตียนินี่เนี่ยทำไว้ในปีแล้วก็คือ ขับโดยไร้ความกดดันไปซะก่อนนะครับอ่าก็คือให้พัฒนาการเนี่ยมันเป็นไปโดยลำดับโดยขั้นตอนกันไป แต่ในส่วนของแบสเตียนินี่อันนี้จีจี้ก็คาดหวังไว้สูงเหมือนกันนะฮะจีจี้บอกว่าเราได้เห็นนะครับว่าความสำเร็จถึงสองโพเดียมของเลือดสายเลือดอิตาลีคนนี้เนี่ย ทำให้จีจี้เนี่ยแอบคาดหวังว่า ก็ไม่แน่นะว่าในฤดูกาลนี้เขาอาจจะเป็นดาวเด่นหรือเขาอาจจะแบบว่าทำอะไรที่มันเซอร์ไพรส์ก็ได้แหม คาดการณ์ไว้ล่วงหน้าขนาดนั้นนะฮะก็มันก็แน่นอนแหละครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า เราได้เห็นว่าแบสเตียนินี่ก็เป็นนักแข่งอิตาลีแล้วดูคาติก็ยังคงยึด Italian model อยู่ใช่ไหมล่ะ กับการที่พวกเขาจะสนับสนุนหรือจะเชียร์ออกนอกหน้านอกตาให้กับนักแข่งบ้านเกิดบ้านเดียวกันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่พวกเราเนี่ยคุ้นชินกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่นั้นก็ถือว่าน่าสนใจนะครับว่าแบสเตียนินี่ในวันนี้นะฮะในวันวานที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วมีโพเดียมแล้วก็ในวันนี้จะเป็นอย่างไรจะทำผลงานได้ดีหรือเปล่าในปีนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าทำผลงานได้ดีเนี่ยก็ไม่แน่นะครับว่า อาจจะแปลว่าถูกผลักดันขึ้นไปตามลำดับก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะใช่ไหมเพราะว่า อิตาลีเองอ่าไม่ใช่ดูคาติเองก็พยายามทุกวิถีทางนะครับเพื่อที่จะว่าประสบความสำเร็จให้ได้มากที่สุดซึ่งพวกเขาสามารถทำได้ในระบบทีมในระบบโดยรวมแต่ในระบบนักแข่งเนี่ยอันนี้พวกเขายังโหยหาตรงนั้นอยู่ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ได้เนี่ยก็คงจะต้องแบบว่าควานหานักแข่งหน้าใหม่กันต่อไปก็ซึ่งแน่นอนนะครับแบสเตียนินี่คนนี้จีจี้ก็ เรียกว่าแสดงความคิดเห็นออกมาในแบบนี้เนี่ย เจ้าตัวก็น่าจะพอทราบนะครับว่าถ้าผลงานดีเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่ได้ลุ้นในอนาคตก็ได้นะครับทุกคนอ้าวนี่ครับก็เป็นบทสรุปโดยรวมนะครับสำหรับการเปิดตัวทีมแรกในปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบสอง ของ MotoGP เลือดเลออลังการสมบูรณ์ perfect นะฮะก็ถือว่ารอดูว่าจะมีทีมไหนที่ลวดลายสีสันอาจจะต่างอาจจะเปลี่ยนไปจากเดิมยังไงหรือเปล่านะฮะแล้วก็จะมีเรื่อยๆนะครับทุกคนจะมีการเปิดตัวไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามีหลายๆทีมนะปีนี้มีสิบสองทีมไงเยอะแยะฮะสิบสองทีมก็นักแข่งทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสี่คนนะครับก็ตามลุ้นตามอะไรกันได้นะครับแล้วก็ใครที่เรียกว่าอยากจะให้ผมเล่าเรื่องของ Honda เรื่องของอะไรนะครับบางท่านบอกว่า อ่านมันไม่สะดวกนะฮะบางท่านมีปัญหาเรื่องสายตานะครับพอมองตัวหนังสือมองอะไรไปปุ๊บมันไม่ได้อรรถรสเหมือนผมเล่า จริงๆแล้วผมได้นำบทสัมภาษณ์นะครับของสามนักแข่ง Honda นะฮะก็คือตัดมาร์คมาร์เกซออกไปที่เหลือเนี่ย เพราะว่าเมื่อวาน มีการ เดี๋ยวขอเสริมเรื่องของ Honda นิดนึงท้ายคลิปนะครับเมื่อวานมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปสำหรับ Honda Motorsport ใช่ไหม ดังนั้นสามนักแข่งเนี่ยโพสปาการโร่นะครับแล้วก็ในส่วนของนากากามิในส่วนของอเล็กซ์มาเกสเนี่ยก็เลยออกมาเปิดใจนะครับถึงตัวแข่งที่พวกเขา test แล้วก็แผนการต่างๆของทีมเนี่ยไว้อย่างน่าสนใจบทสัมภาษณ์ค่อนข้างยาวผมเขียนไปแล้วล่ะ พรุ่งนี้เดี๋ยวจะลองไปซ้อมไป test ดูนะครับว่าจะสามารถเอามาทำเป็นคลิปเล่าเรื่องหรือเปล่าหรือว่าจะมีประเด็นไหนออกมานะดังนั้นฝากสนับสนุนฝากติดตามทุก รายการนะครับที่ผมทำด้วยนะรวมทั้ง เอฟ วัน ด้วยนะครับก็มีประเด็นได้พูดถึงกันอยู่สม่ำเสมอเหมือนกันนะลากันไปก่อนครับทุกคนนะครับพรุ่งนี้ก็เจอกันใหม่รักษาสุขภาพกันด้วยสวัสดีครับ